สวัสดีครับทุกคน วันนี้นำหนังสือของ Brian Tracy มาฝากนะครับ กำจัดข้ออ้างสุดท้ายออกจากชีวิต ซึ่งเดี๋ยวโอป้าเนี่ยจะแบ่งเป็น part ๆนะครับ จะได้ไม่ยาวจนเกินไป แต่ให้ทุกคนเนี่ยได้เนื้อหาที่ครบถ้วนครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็น part ของคำว่าวินัยนะครับ มหัศจรรย์ของการมีวินัยในตัวเอง มาฟังกันครับ ทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่น ทำไมบางคนหาเงินได้มากกว่า มีความสุขกับชีวิตมากกว่า และประสบความสำเร็จมากกว่าคนส่วนใหญ่ ที่เขาใช้เวลาเท่ากัน อะไรคือเคล็ดลับแห่งความสำเร็จที่แท้จริง ไบรอัน เทซี่ได้บอกไว้ว่า ผมมักจะเริ่มการบรรยายในงานสัมมนา ด้วยการถามคำถามว่า มีใครบ้างที่อยากจะเพิ่มรายได้ขึ้นสองเท่า มีใครที่อยากจะลดน้ำหนัก ลดหนี้ หรือว่ามีอิสรภาพทางการเงิน ทุกคนเนี่ยต่างพากันยกมือขึ้น จากนั้นไบรอัน เทซี่ก็พูดว่า เยี่ยมเลยครับ สิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นสุดยอดเป้าหมายในใจทุกคน เราอยากจะหาเงินได้มากขึ้น สุขภาพแข็งแรง ได้มีเวลาเนี่ยอยู่กับครอบครัวมากขึ้น รวมถึงมีเงินมากขึ้นด้วย นอกจากเราทุกคนเนี่ยจะมีความต้องการที่ตรงกันแล้ว เรายังรู้ได้ว่าต้องทำอะไรบ้าง เพื่อให้ได้สิ่งเหล่านั้นมา และตั้งใจจะลงมือทำในสักวันหนึ่ง แต่เราเนี่ยกลับตัดสินใจแวะพักร้อนที่ดินแดนในฝันที่ชื่อว่าเกาะสักวันหนึ่ง โดยพูดทำนองที่ว่าสักวันหนึ่งเนี่ยฉันจะอ่านหนังสือเล่มนั้นให้ได้ สักวันหนึ่งฉันจะเริ่มออกกำลังกายตามโปรแกรมเหล่านั้น สักวันหนึ่งเนี่ยฉันจะพัฒนาทักษะและหาเงินให้ได้มากขึ้น สักวันหนึ่งฉันจะควบคุมค่าใช้จ่ายให้ดีมากขึ้น สักวันหนึ่งฉันก็คงจะปลดหนี้หมดนั่นแหละ สักวันหนึ่งฉันจะทำทุกสิ่งที่จำเป็นต่อการบรรลุเป้าหมายของฉัน ฉันจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ในสักวันหนึ่ง เชื่อไหมครับว่าผู้คนจำนวน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ติดอยู่บนเกาะสักวันหนึ่งแทบตลอดเวลา พวกเขาคิด ฝัน จินตนาการถึงสิ่งต่างๆที่จะทำในสักวันหนึ่ง และคนที่รายล้อมอยู่รอบตัวพวกเขาคือคนแบบไหนกัน ก็คือคนที่ติดเกาะสักวันหนึ่งเหมือนกันนั่นสิครับ และคนกลุ่มนี้เนี่ยมักจะพูดคุยกันเรื่องอะไร คำตอบก็คือข้ออ้าง ข้อแก้ตัว พวกเขาจะนั่งล้อมวงและผลัดกันบอกว่า ข้อแก้ตัวของฉันเนี่ยคืออะไร ทำไมฉันถึงติดแงกอยู่บนเกาะนี้ พวกเขาจะผลัดกันถามว่า ทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ ทำไมคุณเนี่ยมีผลลัพธ์แบบนี้ และไม่น่าแปลกใจที่ข้อแก้ตัวของพวกเขามักจะเป็นไปในทำนองที่ว่า ฉันไม่มีความสุขเลยในช่วงชีวิตวัยเด็ก ฉันไม่ได้รับการศึกษาที่ดี ฉันไม่มีทุนนะ ฉันไม่มีเงิน เจ้านายของฉันเนี่ยเอาแต่จับผิดอยู่นั่นล่ะ ชีวิตแต่งงานของฉันเนี่ยไม่มีอะไรเลย ไม่มีใครเห็นคุณค่าของฉันเลย หรือว่าเศรษฐกิจมันแย่ที่สุดเลย พวกเขาเป็นโรคชอบแก้ตัว ซึ่งเป็นอันตรายร้ายแรงต่อความสำเร็จ คนเหล่านี้มีความตั้งใจที่ดีนะครับ แต่ก็อย่างที่รู้กันครับว่าความตั้งใจที่ดีแต่ปราศจากการลงมือทำคือหนทางสู่นรกครับ กฎข้อแรกที่สำคัญแห่งความสำเร็จนั้นง่ายมาก จงออกจากเกาะส่วนตัวนี้ซะ เลิกหาข้อแก้ตัว ตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ทำ อย่าแก้ตัวและมีข้ออ้าง เลิกใช้สมองอันปราดเปรื่อง คิดหาเหตุผลและข้อแก้ตัวอันสวยหรูว่าทำไมคุณถึงไม่ลงมือทำ ทำไมคุณทำไม่ได้ จงทำอะไรสักอย่าง อะไรก็ได้ แค่ขอให้คุณเนี่ยลงมือทำซะก่อน บอกกับตัวเองเสมอว่าจะเป็นอย่างไรก็ตาม มันขึ้นอยู่ที่เราคนเดียว คนไม่เอาไหนเนี่ยจะชอบหาข้ออ้าง ข้อแก้ตัวอยู่เสมอ ส่วนคนเก่งเนี่ยจะหาวิธีพัฒนาตัวเอง แล้วคุณจะรู้ได้อย่างไรว่าข้อแก้ตัวที่ใช้อยู่บ่อยๆ มันสมเหตุสมผลไหม ไม่ยากเลยครับ ลองมองไปรอบตัวแล้วถามตัวเองว่า มีใครบ้างไหมที่ใช้ข้อแก้ตัวเหมือนฉัน แต่ก็ยังประสบความสำเร็จ ถ้าคุณตอบคำถามนี้อย่างซื่อสัตย์กับตัวเอง คุณก็จะเริ่มเห็นข้อแก้ตัวของคนมากมาย และหลายล้านคนครับ และมันแย่กว่านั้นคือข้อแก้ตัวเหล่านี้มันมี mindset ที่คล้ายกันมากของคนล้มเหลว หรือคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ มันมีคำกล่าวหนึ่งที่ว่า ถ้าเราเนี่ยเอาพลังงานทั้งหมดที่ใช้ในการคิดหาข้อแก้ตัว ข้ออ้าง ให้กับความล้มเหลว ไปทุ่มเทกับการทำสิ่งต่างๆ เพื่อบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยแปลกใจมาก แต่ก่อนอื่นคุณจะต้องออกจากเกาะนั้นซะก่อน เกาะสักวันหนึ่ง การมีวินัยในตัวเองจะช่วยให้คุณออกจากเกาะที่เรียกว่าเกาะสักวันหนึ่งได้ อีกทั้งยังเป็นกุญแจสำคัญที่นำคุณไปสู่ชีวิตอันยอดเยี่ยมด้วย ถ้าคุณขาดคุณลักษณะนี้ คุณจะไม่มีทางประสบความสำเร็จได้ เพราะคุณจะติดกับดักของการเย้ายวนของข้อแก้ตัวข้ออ้างทั้งหลาย เพราะฉะนั้นการพัฒนาความมีวินัยเนี่ยจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยเปลี่ยนไป มันจะทำให้คุณตั้งเงื่อนไขที่ดีกับตัวเองมากขึ้น แทนที่จะเป็นตั้งเงื่อนไขให้กับตัวเองที่แย่ๆ เช่น ฉันพูดไม่เก่ง ฉันก็เลยไม่ได้ออกกล้องนะ ฉันเป็นคนที่ไม่มีประสบการณ์ ฉันก็เลยไม่ได้ทำธุรกิจนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงื่อนไขบางคนเนี่ยมันเป็นเชิงลบครับ ตั้งเงื่อนไขให้ตัวเองเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนใหม่ คุณจะตั้งเงื่อนไขให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จมากขึ้น การมีวินัยก็คือคุณจะต้องทุ่มเทพยายามทำในสิ่งที่จำเป็นต้องทำ ไม่ใช่ว่าไม่มีอารมณ์แล้วก็ไม่ทำ และไม่ล้มเลิกกลางคัน แนวคิดสำคัญที่สุดเกี่ยวกับความสำเร็จก็คือ ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ คุณจะต้องเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ซะก่อน สิ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จได้มากกว่าคนอื่น ไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองนะครับ แต่เป็นคุณลักษณะหรือว่าคุณสมบัติที่คุณจะต้องมี และการพัฒนาการมีวินัยในตัวเอง ก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้คุณเนี่ยบรรลุเป้าหมายได้ตามที่ต้องการ โดยสรุปแล้วกฎแห่งความสำเร็จที่สำคัญที่สุดก็คือ การมีวินัยในตัวเอง ซึ่งมันก็คือความสามารถในการทำสิ่งที่ควรทำในเวลาที่ควรทำ ไม่ว่าคุณเนี่ยจะอยากทำหรือไม่ก็ตาม หากคุณเนี่ยเป็นคนเก่ง แต่ขาดความมีวินัยในตัวเอง ก็ไม่มีกฎความสำเร็จข้อไหนเลยที่จะใช้ได้ผล เพราะฉะนั้นถ้าคุณเนี่ยเริ่มต้นจากการฝึกที่จะมีวินัยในตัวเอง กฎทุกข้อของความสำเร็จไม่ว่าคุณจะเจอมันกี่ข้อก็ตาม มันก็จะได้ผล สรุปก็คือ การมีวินัยในตัวเองเนี่ยเป็นกุญแจสู่สุดยอดความยอดเยี่ยมในการประสบความสำเร็จของคุณ มันจะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถก้าวหน้าไปได้ไกลและรวดเร็ว เท่าที่คุณเนี่ยจะมีความสามารถและสติปัญญา ถ้าคุณขาดความมีวินัย ยากที่จะประสบความสำเร็จ การมีวินัยในตัวเองเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จ ส่วนการไม่มีวินัยในตัวเองเป็นสาเหตุหลักของความล้มเหลว ความผิดหวัง การประสบความสำเร็จน้อยกว่าที่ควร และความทุกข์ ทั้งยังทำให้เราเนี่ยเอาแต่แก้ตัวและประเมินตัวเองต่ำเกินไป สองศัตรูตัวฉกาจของความสำเร็จ ความสุขและความพึงพอใจก็คือ หนทางที่ง่ายที่สุด และปัจจัยแห่งความสะดวก หนทางที่ง่ายที่สุดก็คือ สาเหตุที่ทำให้ผู้คนเนี่ยเลือกใช้วิธีง่ายๆ ในแทบทุกสถานการณ์ และมองหาทางลัดในทุกเรื่อง พวกเขาจะเข้างานในนาทีสุดท้าย และพุ่งออกจากออฟฟิศทันทีที่เลิกงาน รวมถึงมองหาวิธีที่จะช่วยพวกเขารวยได้อย่างรวดเร็ว และหาเงินได้แบบง่ายๆ นานวันเข้าพวกเขาก็จะติดนิสัย และเอาแต่มองหาวิธีคว้าสิ่งที่ต้องการมาอย่างง่ายดายและเร็วขึ้น แทนที่จะพยายามทำสิ่งที่ยากลำบาก ซึ่งนำไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริงและมั่นคง ปัจจัยแห่งความสะดวก ซึ่งแตกหน่อมาจากการเลือกหนทางที่ง่ายที่สุดยิ่งเลวร้ายกว่าครับ เพราะว่ามันเป็นสาเหตุของความล้มเหลว และการประสบความสำเร็จน้อยกว่าที่ควร โดยแนวคิดที่อยู่เบื้องหลังก็คือ ผู้คนเนี่ยมักจะเสาะหาวิธีที่รวดเร็วและง่ายที่สุด เพื่อคว้าสิ่งที่ต้องการเนี่ยมาครอบครอง โดยพวกเขาเนี่ยมักจะแทบไม่คำนึงถึงผลลัพธ์ในระยะยาวที่จะเกิดขึ้น จากพฤติกรรมของตัวเอง อาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ได้นะครับ หรือบางครั้งเนี่ยไม่ได้คำนึงถึงเลยด้วยซ้ำ พูดง่ายๆก็คือ คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเลือกทำสิ่งที่สะดวกสบาย น่าสนุก ง่ายๆ สบายๆ แทนที่จะทำสิ่งที่จำเป็นต่อการประสบความสำเร็จ ในสมองของคุณเนี่ยมีการต่อสู้เกิดขึ้นทุกวันครับ ภายในหัวของคุณและทุกนาที ซึ่งก็คือการต่อสู้ระหว่างการทำสิ่งที่ถูกต้อง ยากลำบาก แต่สำคัญ เปรียบเสมือนกับเทวดาที่อยู่บนบ่าข้างหนึ่งของคุณ กับการทำสิ่งที่สนุก ง่าย แต่มีคุณค่าน้อย หรือว่าแทบไม่มีเลย เปรียบเสมือนกับปีศาจที่อยู่บนบ่าอีกข้างของคุณ ถ้าอยากเป็นทุกสิ่งเท่าที่คุณจะสามารถเป็นไปได้ คุณก็ต้องเอาชนะปัจจัยแห่งความสะดวก และต้านทานความเย้ายวนของหนทางที่ง่ายที่สุดให้ได้ทุกครั้งครับ คุณจะต้องฝึกที่จะควบคุมตัวเองให้ได้ ความหมายหนึ่งของการมีวินัยในตัวเองก็คือการบังคับตัวเอง ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณสามารถบังคับอารมณ์ ความต้องการ และลักษณะนิสัยของตัวเอง คนที่ไม่สามารถควบคุมความต้องการของตัวเอง ก็จะกลายเป็นคนอ่อนแอ เหลวไหลไม่มีวินัย และพึ่งพาไม่ได้ในหลายๆเรื่อง และการมีวินัยในตัวเองก็หมายถึงการควบคุมตัวเองด้วย โดยการควบคุมคำพูด การกระทำ ความเชื่อ ความคิด ทัศนคติ รวมไปถึงการทำให้แน่ใจว่าพฤติกรรมของตัวเองเนี่ยสอดคล้องกับเป้าหมาย และวัตถุประสงค์ในระยะยาว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของบุคคลที่เหนือกว่าครับ นอกจากนี้การมีวินัยเนี่ยก็ยังหมายถึงการข่มใจด้วย ซึ่งหมายความว่าคุณจะต้องฝึกที่จะปฏิเสธความสุขฉาบฉวย อันเป็นสิ่งล่อใจที่ทำให้หลายคนเนี่ยออกนอกลู่นอกทาง รวมถึงการบังคับตัวเองให้ทำสิ่งที่จะส่งผลในระยะยาว และเหมาะสมกับสถานการณ์ในขณะนั้น การมีวินัยในตัวเองเนี่ยจะต้องอาศัยการอดเปรี้ยวไว้กินหวาน ซึ่งหมายถึงมีความสามารถมากพอในการสละความพึงพอใจในระยะสั้น เพื่อรางวัลที่คุ้มค่าในระยะยาวที่มันใหญ่กว่านั้นครับ จะเรียกว่าอดทนไว้ช่วงเวลาหนึ่ง เพื่อได้ความคุ้มค่าบางอย่างกับชีวิตในระยะยาวนะครับ และอีกคุณสมบัติหนึ่งที่สำคัญของคนที่เขาประสบความสำเร็จก็คือ การมีมุมมองที่ยาวไกลเกี่ยวกับอนาคต จะเรียกภาษาง่ายๆก็คือการคิดในระยะยาว การมีมุมมองเกี่ยวกับอนาคตหมายถึงระยะเวลาที่เราเนี่ยให้ความสำคัญ เมื่อต้องตัดสินใจเกี่ยวกับสิ่งที่ทำในตอนนี้ พูดง่ายๆครับก็คือ คนที่เขาประสบความสำเร็จมากที่สุดเนี่ย เขามักจะเป็นนักคิดระยะยาว นักวางแผนระยะยาว พวกเขามักจะมองอนาคตให้ไกลที่สุด เพื่อตัดสินใจว่าเขาเนี่ยจะเป็นใคร จะเป็นคนแบบไหน และอยากจะทำเป้าหมายอะไรให้ประสบความสำเร็จ จากนั้นก็กลับมามองยังปัจจุบัน และกำหนดสิ่งที่ต้องทำหรือห้ามทำ เพื่อก้าวไปสู่อนาคตที่ปรารถนาได้ เราสามารถนำการคิดในระยะยาวไปใช้กับการทำงานก็ได้ อาชีพ ชีวิตคู่ ความสัมพันธ์ การเงิน และพฤติกรรมของเราก็ได้ แน่นอนว่าคนที่ประสบความสำเร็จเขาจะดูให้แน่ใจว่า ทุกอย่างที่พวกเขาทำในระยะสั้น สอดคล้องกับเป้าหมายในระยะยาวที่ตั้งไว้ นอกจากนี้พวกเขายังมีวินัยในตัวเองตลอดด้วย ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายระยะสั้น และเป้าหมายระยะยาว แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการคิดในระยะยาวก็คือ อาจจะเป็นการเสียสละ บุคคลที่เหนือกว่าก็คือ คนที่เขาเนี่ยยอมเสียสละสิ่งต่างๆในระยะสั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก เรื่องใหญ่ กิจกรรมเล็ก กิจกรรมใหญ่ บางครั้งก็อาจจะเป็นสิ่งที่ชอบก็ได้นะครับ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์และผลตอบแทนที่ดีกว่าในระยะยาว ถ้าคุณมี mindset แบบนี้ได้ คุณจะเริ่มเห็นความยินดีที่คุณจะพร้อมเสียสละเช่นนี้ได้ จากผู้คนมากมายที่เขาไม่ได้ทำแบบนี้ คุณจะใช้เวลาไปกับการศึกษาหาความรู้ พัฒนาตัวเอง เตรียมตัว พัฒนาทักษะที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีคุณค่ามากขึ้น เพื่อจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นในอนาคต แทนที่จะใช้เวลาส่วนใหญ่เนี่ยไปกับการพบปะเพื่อนฝูง ปาร์ตี้ เล่นสนุกไปวันๆ หรือว่านั่งนินทาชาวบ้านครับ ความสามารถในการคิด วางแผน และทุ่มเททำงานในระยะสั้น รวมทั้งการบังคับตัวเอง ให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องและสำคัญ แทนที่คุณเนี่ยจะทำสิ่งง่ายๆ และน่าสนุก เหล่านี้นะครับ เป็นกุญแจสำคัญของการสร้างอนาคต ความสามารถในการคิดระยะยาวเนี่ย เป็นทักษะที่คุณจะต้องฝึกพัฒนาขึ้นมา ยิ่งคุณเชี่ยวชาญในทักษะนี้มากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งทำนายอนาคตตัวเองได้อย่างแม่นยำ ทั้งหมดนี้ก็ขึ้นกับการกระทำณปัจจุบัน และส่งผลให้อนาคตคุณเนี่ยเป็นไปตามที่ต้องการ นี่คือคุณสมบัติของนักคิดที่เหนือกว่าครับ ความสุขในระยะสั้นอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายในระยะยาว หากขาดความมีวินัยในตัวเอง ก็จะถูกกฎสองข้อนี้เล่นงานครับ กฎข้อแรกก็คือกฎแห่งผลที่ตามมาโดยไม่ตั้งใจ ซึ่งบอกไว้ว่า หากไม่มีการคิดในระยะยาว ผลที่ตามมาจากการกระทำหนึ่ง อาจจะเลวร้ายกว่าผลลัพธ์ที่ต้องการ อย่างเทียบกันไม่ติดเลยทีเดียว กฎข้อที่สองก็คือกฎแห่งผลที่ตรงข้ามกับความตั้งใจ ซึ่งได้กล่าวไว้ว่าการกระทำในระยะสั้นที่เป็นไปเพื่อตอบสนองความพึงพอใจเฉพาะหน้า อาจจะก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ตรงข้ามกับความตั้งใจ ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะทุ่มเทเวลาเงินทอง อารมณ์ความรู้สึกกับอะไรบางอย่าง เพราะว่าคุณเนี่ยอยากจะมีเงินและมีความสุขมากขึ้น แต่เนื่องจากคุณไม่ได้คิดให้รอบคอบหรือว่าศึกษาให้ดี สิ่งที่คุณทำเนี่ยจึงก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่เลวร้ายยิ่งกว่า ยิ่งกว่าการที่คุณเนี่ยไม่ทำอะไรเลย ทุกคนเนี่ยอาจจะเคยมีประสบการณ์แบบนี้นะครับ และมีสิ่งหนึ่งนะครับที่เรียกว่าคุณสมบัติร่วมของการประสบความสำเร็จ เขาบอกไว้ว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยจะสร้างนิสัยในการทำสิ่งต่างๆ ที่คนล้มเหลวไม่ชอบทำ สิ่งเหล่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับ มันก็คือสิ่งที่คนล้มเหลวเนี่ยไม่ชอบทำ กับสิ่งที่คนสำเร็จทำเนี่ยคือสิ่งเดียวกัน แต่แค่คนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขาจะอดทนทำ เพราะรู้ว่านั่นคือสิ่งที่ต้องทำ ถ้าอยากจะประสบความสำเร็จมากขึ้น และได้รับรางวัลที่ยิ่งใหญ่กว่าในอนาคต คนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยบางเรื่องเนี่ยเขาก็ไม่ได้ชอบหรอกครับ เขาไม่ได้รักมัน แต่เขารู้ดีว่าถ้าหากทำแล้วเนี่ยจะมีผลลัพธ์ คนที่เขาสำเร็จเขาจะคำนึงถึงผลลัพธ์ที่น่าพอใจมากกว่า คือโฟกัสไปที่ผลลัพธ์นะครับ ในขณะที่คนมี mindset ล้มเหลวเนี่ยเขาจะนึกถึงวิธีการที่ฉันพอใจ วิธีการที่ฉันชอบเท่านั้น ฉันจะทำเพราะว่าฉันชอบเท่านั้น ถ้าฉันไม่ชอบฉันก็ไม่ทำ เอาง่ายๆครับ คนที่เขาประสบความสำเร็จและมีความสุขเนี่ยเขาคิดถึงสิ่งที่เรียกว่าผลลัพธ์นะครับ และก็มักจะคำนึงถึงผลลัพธ์ที่ดีในระยะยาว ซึ่งเกิดจากพฤติกรรมของตัวเองและการตัดสินใจ ส่วนคนที่มี mindset ล้มเหลวเนี่ยเขาจะคิดถึงความสุข ความพึงพอใจณขณะนั้น คนที่ประสบความสำเร็จสูงสุดก็คือ คนที่เขาให้ความสำคัญกับกิจกรรมที่จะนำไปสู่การบรรลุเป้าหมาย ในขณะที่คนทั่วไปจะให้ความสำคัญกับกิจกรรมคลายเครียด รู้สึกดีและพึงพอใจมากกว่า กฎที่ง่ายที่สุดของการมีวินัยในตัวเองก็คือ กินมื้อเย็นก่อนของหวาน กฎข้อนี้เป็นไปตามธรรมเนียมการเสิร์ฟอาหารตามลำดับครับ ซึ่งของหวานเนี่ยจะถูกเสิร์ฟเป็นจานสุดท้าย คุณจะต้องกินอาหารจานหลักให้หมดก่อน จึงจะได้กินของหวาน คุณอาจจะเคยเห็นสติกเกอร์ติดท้ายรถที่มีข้อความชวนยิ้ม แต่ชี้ชวนไปในทางที่ผิดว่าชีวิตมันสั้นกินของหวานก่อนเลย ลองคิดดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณกลับถึงบ้านหลังเลิกงาน แล้วกินพายแอปเปิลชิ้นใหญ่กับไอศกรีม แทนที่คุณเนี่ยจะกินอาหารหลักมื้อเย็นที่มีประโยชน์ คุณอยากจะกินอาหารดีๆที่มีประโยชน์อีกหรือเปล่าครับ คำตอบก็คือไม่ คุณจะรู้สึกยังไงในเมื่อน้ำตาลเนี่ยอยู่เต็มกระเพาะ คุณเนี่ยรู้สึกสดชื่นก็จริงอยู่ แต่ว่าสุดท้ายคุณก็จะเฉื่อยชาเพราะว่าคุณไม่ได้กินอาหารหลัก หรือบางครั้งเนี่ยการแวะไปดื่มเหล้าสักหนึ่งถึงสองแก้วหลังเลิกงานแล้วกลับบ้าน หลังจากนั้นเนี่ยคุณไปนั่งแช่ที่จอโทรทัศน์ ผลลัพธ์ก็ไม่ต่างกันครับ สิ่งเหล่านี้เป็นของหวานรูปแบบหนึ่ง ซึ่งมักทำให้คุณเนี่ยหมดพลังใจที่จะทำสิ่งที่มีประโยชน์ต่อในคืนนั้น สิ่งที่แย่ที่สุดก็คือ สิ่งที่คุณทำซ้ำๆก็จะกลายเป็นนิสัย และนิสัยก็จะกลายเป็นสิ่งที่เปลี่ยนได้ยาก จนกลายมาเป็นวินัย นิสัยของการใช้วิธีง่ายๆ ทำสิ่งที่น่าสนุกและเพลิดเพลิน หรือว่ากินของหวานก่อนมื้อเย็น จะหนักข้อขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นจุดอ่อนที่ทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จน้อยกว่า และต้องพบเจอกับความล้มเหลว เพราะฉะนั้นให้คุณเนี่ยกินอาหารมื้อหลักก่อน ก่อนที่จะกินของหวานนะครับ บางครั้งเนี่ยของหวานเนี่ยมันอร่อย แล้วก็มันเพลิดเพลิน แอคทีฟใช่ไหมครับ แต่มันไม่ส่งผลดีต่อความสำเร็จของคุณเลยครับ แต่โชคดีครับ ที่คุณสามารถสร้างนิสัยของการมีวินัยในตัวเองได้ ด้วยการบังคับตัวเองให้ทำสิ่งที่ควรทำในเวลาที่ควรทำ ไม่ว่าคุณเนี่ยอยากจะทำหรือไม่ก็ตาม ไม่ต้องมองหาข้อแก้ตัวใดๆเลย ทำไปเลยครับ นิสัยและวินัยแย่ๆเนี่ยจะเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นได้ง่ายมากๆ แต่ก็จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีปัญหาในระยะยาว ส่วนนิสัยที่ดีเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นได้ยากมาก แต่ก็จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันง่ายขึ้น ตั้งแต่ตอนนี้และไปถึงระยะยาวนะครับ จำไว้เลยว่าทุกสิ่งที่เราสร้างเนี่ยจะเป็นเรื่องยากในตอนแรก ก่อนที่มันจะเป็นเรื่องง่ายนะครับ การสร้างนิสัยของการมีวินัยในตัวเอง การบังคับตัวเอง และการควบคุมตัวเองไม่ใช่เรื่องที่ง่าย แต่เมื่อสิ่งเหล่านี้กลายเป็นนิสัยแล้ว คุณจะสามารถทำมันได้อย่างง่ายดาย และเป็นไปโดยอัตโนมัติ เมื่อความมีวินัยในตัวเองกลายเป็นนิสัยที่ฝังแน่น คุณก็จะเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ ถ้าทำสิ่งที่ขาดวินัยในตัวเอง ข่าวดีก็คือนิสัยทุกอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้ครับ คุณสามารถเรียนรู้นิสัยทุกอย่างที่จำเป็น เพื่อเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นคนแบบที่ต้องการได้ คุณจะสามารถกลายเป็นบุคคลที่ยอดเยี่ยมได้ ด้วยการมีวินัยในตัวเอง การที่คุณเริ่มฝึกที่จะมีวินัยในตัวเอง จะส่งเสริมวินัยในด้านอื่นๆของชีวิตให้แข็งแกร่งมากขึ้นด้วย แต่เช่นเดียวกันครับ หากวินัยของคุณเนี่ยด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยมันแย่ลง วินัยในสิ่งอื่นด้านอื่นๆ ก็จะแย่ลงตามไปด้วยครับ สำหรับการพัฒนานิสัยของการมีวินัยในตัวเอง สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำก็คือ ตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าคุณจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างไร แล้วทำตามนั้นเลย โดยห้ามมีข้ออ้าง ข้อยกเว้น ข้อแก้ตัวใดๆ จนกว่าจะสร้างวินัยในการทำสิ่งนั้นสำเร็จ ทุกครั้งที่คุณเผลอเนี่ย จนลืมที่จะสร้างวินัย คุณจะต้องโฟกัส และกลับมามุ่งมั่นตั้งใจอีกครั้งว่าจะบ่มเพาะวินัยให้ได้ จะทำไปจนกว่าจะมีวินัยนั้นจริงๆ การที่คุณเนี่ยมีวินัยในตัวเองสูง จะทำให้ผลตอบแทนเนี่ยมันไม่ธรรมดาสำหรับคุณ นั่นก็คือคุณจะเคารพภาคภูมิใจในตัวเอง เนื่องจากสองสิ่งนี้มีความสัมพันธ์กันโดยตรง ยิ่งบังคับและควบคุมตัวเองได้มากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งชื่นชอบ และเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งคุณมีวินัยมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งเคารพและรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งคุณมีวินัยในตัวเองมากเท่าไหร่ มุมมองที่คุณมีต่อตัวเองก็จะยิ่งดีขึ้นเท่านั้น คุณจะมองและคิดกับตัวเองในแง่บวกมากขึ้น คุณจะรู้สึกมีความสุขแล้วก็มีพลัง มีความเชื่อที่ดีมากขึ้นนะครับ การสร้างนิสัยที่จะต้องมีวินัยและรักษาวินัยไว้ เป็นภารกิจที่คุณจะต้องทำไปตลอดทั้งชีวิตครับ ความเย้ายวนของหนทางที่ง่ายที่สุด และปัจจัยแห่งความสะดวก ความสนุก ความง่ายดายมันไม่สำคัญ แทนที่จะทำสิ่งที่ยากลำบากมีความสำคัญ จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยดีขึ้นมากกว่า เพราะฉะนั้นอย่าไปหลงความเย้ายวนของสิ่งที่หลอกล่อว่ามันง่าย มันได้เยอะ เพราะฉะนั้นให้คุณเนี่ยอยู่ในระบบของการสร้างความสำเร็จ ทำสิ่งที่อาจจะยากสักหน่อย แต่มันสร้างระบบที่มั่นคงให้กับคุณ ชีวิตของคุณก็จะดีมากขึ้น โดยสรุปแล้ว การมีวินัยในตัวเองเนี่ยเป็นสาเหตุแท้จริง ที่ทำให้บางคนประสบความสำเร็จ และมีความสุขมากกว่าคนอื่นๆ การมีวินัยในตัวเองจะช่วยให้คุณเนี่ยมีความเคารพตัวเอง รู้วิธีควบคุมจิตใจ อารมณ์ความรู้สึก และอนาคตของคุณอย่างเต็มที่ ทันทีที่คุณเนี่ยใช้ประโยชน์จากความมีวินัยในตัวเองได้อย่างชำนาญแล้ว คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งคุณได้ ราวกับว่าคุณได้รับพลังจากธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ คุณจะไม่หาข้อแก้ตัวว่าทำไมตัวเองถึงยังไม่ก้าวหน้า ภายในไม่กี่เดือนไม่กี่ปีข้างหน้า คุณจะประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่เขาทำสิ่งที่มันเดิมๆแล้วก็ง่ายๆ แต่คุณจะเป็นคนที่ทำสิ่งที่ยากขึ้นมาหน่อย แต่สร้างระบบที่มั่นคงให้กับตัวเอง คุณจะมองเกมในระยะยาวครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเนื้อหาในหนังสือกำจัดข้ออ้างสุดท้ายออกจากชีวิต เดี๋ยวยังไงเนี่ยในส่วนของ part อื่นๆเนี่ยโอป้าแบ่งเป็น อี พี อื่นให้นะครับ คุณสามารถฟังได้ที่สรุปหนังสือของ Brian Tracy ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และสำหรับคนที่ชอบการพัฒนาตัวเองในด้านของศาสตร์ความสำเร็จนะครับ รวมไปถึงการที่จะใช้ศาสตร์ความสำเร็จกับธุรกิจของคุณให้มียอดขายที่เติบโต ประสบความสำเร็จในชีวิตมั่งคั่งร่ำรวย โอป้ามี webinar นะครับ หรือคลาสเรียนฟรี เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ ที่ให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนฟรีกันได้นะครับ ซึ่งเราจัดอย่างนี้มามากกว่า สาม ปีแล้วครับ ด้วย passion ที่ว่าช่วยผู้ประกอบการ โค้ชนักธุรกิจออนไลน์ และบุคคลทั่วไปที่สนใจ ก้าวสู่การเพิ่มยอดขาย สร้างอิสรภาพทางการเงิน ด้วย เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ โอป้าเองนะครับมีประสบการณ์ในด้านวงการธุรกิจเนี่ยมากกว่า สิบสี่ ปี ในฐานะผู้บริหารขององค์กรชั้นนำนะครับ เป็นคนวางกลยุทธ์ให้กับองค์กร การตลาด รวมไปถึงการออกแบบสื่อมีเดีย ปั้นทีมขาย ปั้นร้านค้า รวมไปถึงทักษะการขาย การเจรจาต่อรอง จิตวิทยาคน Manpower และแน่นอนครับ มากกว่า สาม ปีที่เราเข้ามาในออนไลน์ และเราเนี่ยช่วยผู้คนมีอิสรภาพทางการเงิน ผ่าน เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ ผลลัพธ์นักเรียนของเรานะครับ ตั้งแต่หลักแสนจนไปถึง สี่สิบ ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราเองเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์จากการเรียนรู้จากโค้ชระดับโลกหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูอ้อยนะครับ อาจารย์วัส ไมเคิลโบดัก โทนี่โรบิน โรเบิร์ตคิโยซากิ ไบรอันเทซี่ ทีฮาร์เฟเกอร์ แบรซิงเกอร์ ลาจิฟ และอีกมากมายครับ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าประสบการณ์เหล่านี้น่าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณได้เติบโตมากขึ้น รวมไปถึงหลายคนที่ชื่นชอบศาสตร์ความสำเร็จทำให้คุณเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น ค้นพบ passion ในตัวเอง และเริ่มต้นสร้างชีวิตด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยจากตัวคุณเองครับ ใครสนใจก็ทักมาที่ ไลน์ แอท ไซน์ โอ พี พี เอ อี เอส เอ เอ็น นะครับ และคุณสามารถติดตามช่องทางของโอป้าอีสานทุกๆช่องทางได้นะครับ เพียงคุณพิมพ์ที่ Google พิมพ์คำว่าโอป้าอีสาน ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ได้นะครับ แล้วเราพบกันนะครับ โอป้าอีสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ